สวัสดีครับ คุณครูไมวินใช่ไหมครับ วันนี้น้องไมวินจะเป็นคุณครูใช่ไหมครับ
ใช่
น้องไมวินจะสอนทำอะไรครับ
สอนถ้าสอนเล่น
สอนอ่านใช่ไหมคะสอนอ่านเพลงอะไรคะ
อ่าน อ่านเพลง Happy birthday
โอเคอ่ะพร้อมค่ะคุณครูไม้อยู่ไหนคะไม้
นี่ไง
ไม้โอเคไม้ชี้เลยนะคะ พร้อมนะคะเอาบรรทัดที่หนึ่งก่อนนะคะ คุณครูคุณครูพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
โอเค มีตัวอะไรบ้างคะ
โด
อ๋อโดนะคะ
โด
โอเคค่ะ
เร
โอเคค่ะ
โด
อือหือ
ฟา
อือหือ
มี
อ๋อ โอเคค่ะ อะไรต่อคะ
โด โด เร
อ๋อ
โด
อ่ะฮะ
ซอน
เก่งมากเลยค่ะคุณครู
ฟา
โอ้โห จะไปบรรทัดที่สองแล้วคะ
โด โด ลา
ตัวอะไรคะคุณครู
ฟา
อ๋อฟาเหรอคะ อะไรต่อเหรอคะคุณครู
อันนี้
อ๋อ ตัวอะไรนะคะ ตัวอะไรนะคะ เมื่อกี้ถูกแล้วค่ะ คุณครูว่าไงนะ มีใช่ไหม
มี
อะไรต่อลูก
เล
อ๋อ อะไรต่อคะคุณครู อะไรต่อคะ
ลา
คุณครูไมวินตัวอะไรคะอ๋อ
ลาลา
ลาเหรอคะ ลากี่ตัวคะ
ลาสามตัว
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ลาลาลา
โอเคค่ะ
ฟา
อ๋อ
นี่เป็นลา
อ๋อ โอเคค่ะ
ฟา
<laughs> ฟาล่าอะไรนะคะ ตัวอะไรนะคะ ฟาล่าอะไรเอ่ย
ลา
มันมีหัวมันมีหยักหยักฟาล่าซอนหรือเปล่าคะคุณครู
ซอน
อ๋อซอนอ่ะคราวนี้คุณครูขอบรรทัดที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
โด
บรรทัดที่หนึ่งใหม่นะคะอ่ะบอกใหม่ค่ะ มีอะไรบ้างคะบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งของ Happy Birthday ลูกเอาใหม่ค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ
โด
อะไรต่อคะ
อยากเป็น